วันนี้ผมก็มีวงเดือนไร้สายของทาง PUMPKIN มาแนะนำพี่ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูเลยครับว่าภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นใบตัดขนาด diameter หนึ่งร้อยหกสิบ มิลครับ แล้วก็จำนวน ยี่สิบสี่ ฟันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวประคองตัดนะครับ ตัวประคองตัดตัวนี้ก็เป็นตัวประคองที่เอาไว้สำหรับตัดให้ได้ขนาดครับผม แล้วก็มีสเกลบอกด้วยครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว body ของตัวเครื่องนะครับ ลักษณะการใส่ก็จะใส่แบตจากด้านหลังแบบนี้เลย แบตที่ใช้ก็จะเป็นแบต ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดครับ ถ้าปุ่มเปิดถ้าเราไม่กดปุ่มด้านหน้าก็จะไม่สามารถที่จะเปิดติดครับ ก็เป็นระบบ safety ของทาง PUMPKIN ที่เขาทำไว้ดีมากเลยนะครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของพื้นที่ความลึกที่สามารถตัดได้ก็สามารถตัดได้ถึง ห้าสิบ มิลเลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการการปรับนะครับ ถ้าเราปรับมันก็จะสามารถปรับได้แบบนี้เลยนะครับ เราอยากตัดสูงต่ำแค่ไหนเราก็สามารถปรับได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูลักษณะงานที่ได้นะครับ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้ก็สามารถปรับได้สูงต่ำเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในช่วงของการปรับองศานะครับ ก็สามารถปรับตั้งแต่ศูนย์องศานะครับ ถึงห้าสิบองศาเลยนะครับผม อ่ะก็ปรับได้ประมาณนี้เลย อ่ะปรับขึ้นลงอย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะพอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็ล็อกนะครับ ก็สังเกตดูว่าจะมีลูกศรแบบนี้นะครับ คอยบอกพิกัดอยู่นะครับผม อ่ะพอเราได้พิกัดที่ต้องการแล้วก็ทำการล็อกครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวประคองตัดนะครับ ก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผมก็เป็นตัวประคองตัดที่เอาไว้สำหรับที่เรา fix ขนาดนะครับ ก็จะประคองเอ่อการตัดชิ้นงานได้อย่างมั่นคงนะครับ ผมไม่ไม่เซไปเซมานะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปทดลองตัดให้ดูนะครับผม อ่าผมก็จะลองทดลองจากเอ่อไม้ที่แบบหนาๆแล้วก็ไม้เนื้อแข็งนะครับผมในการตัดก็ปื๊ดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีการแบบติดหรือว่าสะบัดเลยเลยนะครับ ในส่วนความหนาที่ผมตัดได้ก็ตัดได้ถึง ห้าสิบห้า มิลหรือว่า ห้า เซนครึ่งเลยนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองปรับเอ่อตัดองศาให้ดูนะครับ องศาที่ผมจะใช้ก็จะเป็นองศาเอ่อสี่สิบห้า องศาครับ ก็เป็นการตัด สี่สิบห้า องศานะครับ ผมก็จะปรับมาตำแหน่งที่เราต้องการครับผมแล้วก็ทำการล็อกเลยนะครับ ผมแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูการตัด สี่สิบห้า ดูนะครับ ว่าผิวงานจะสวยไหมแล้วก็จะมีการสะบัดหรือว่าระหว่างตัดมีการหยุดไหมก็มาดูกันเลยนะครับผม ลักษณะการตัดก็จะประมาณนี้ครับ ก็ได้สวยงามครับผมชิ้นงานนี้ขนาดแบบผมไม่ได้ขีดเส้นนะครับ ก็แบบการตัดองศาให้ดูเฉยๆนะครับผมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้เลย ในส่วนนี้ผมขอแจ้งก่อนนะครับ ว่าเลื่อยตัดวงเดือนของทาง PUMPKIN นะครับไม่ตัวนี้ก็ไม่มีแบตแถมนะครับ พี่ๆที่มีแบตของ Makita อยู่หรือว่ามีแบตของ PUMPKIN ก็สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับ